โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ อยู่ที่ห้องปฏิบัติการของอาจารย์ยุพาพรสมีน้อยนะครับอ่าเจอกับชื่ออะไรเอ่ย
น้องเบนค่ะ
เบนชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อทรายค่ะ
ทราย
ไอซ์ค่ะ
ไอ
อ้อมค่ะ
อ้อม
ฮอนครับ ฮอนครับ
ชื่ออะไรนะ
ฮอน
ฮอน
ฮอนอ๋อฮอนนะฮะโอเคอ่ะมีอะไรบ้างครับในใน
ได้ ก็ ค่ะ ในกลุ่มของเรานะคะจะเป็นกลุ่มวิจัยของอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรยุพาพรสมีน้อยค่ะ
เออ ครับอ่า
ซึ่งอาจารย์ก็จะทำเกี่ยวกับเป็นพวกการพัฒนาอุปกรณ์ตรวจวัด วิธีการตรวจวัดที่เกี่ยวกับระบบตรวจวัดของแหล่งจุลภาคค่ะที่อาศัยแพลตฟอร์มที่ทำมาจากกระดาษแล้วก็ผ้าค่ะ
อ่าโอเค
ก็จากการพัฒนาจนถึงปัจจุบันค่ะตอนนี้เรามี Product Launch ออกมาแล้วหนึ่งตัวค่ะ
อ่า
ซึ่งก็คือเป็นชุดทดสอบฟอร์มาลินในอาหารค่ะ
ชื่อว่า โอเค
เป็นฟอร์มาลิน test kit ค่ะ
นะครับ
โดยในชุดนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็จะมี สีเขียวสีม่วงค่ะ คือเป็นสีเขียวไอ้สีม่วงเนี่ยคือเป็นสีที่เป็นการให้ผลการทดสอบของชุดทดสอบเรา เราเลยเอามาทำเป็นตัวสี packaging
อ่า
สีเขียวก็เป็นสีนำโชคค่ะ เผื่อเราจะรวยจาก product ตัวนี้ด้วยค่ะ
โอเค
ก็ในชุดนี้ค่ะจะประกอบด้วยสามส่วนหลักๆเลยค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นอ่าเป็นสารทดสอบตัวอย่างค่ะ แล้วก็ขวดน้ำยาควบคุม
อือฮึ
แล้วก็เขาเรียกว่าแผ่นทดสอบแบบกระดาษ หรือว่าแผ่นตรวจแผ่นตรวจวัดหรือแผ่นแผ่นทดสอบค่ะ ตัวนี้ทำมาจากกระดาษ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างวิธีการตรวจวัดนะคะ ก็ถ้าเราต้องการตรวจสอบอาหารที่มันเป็นชิ้นเนื้ออาหารทะเลอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ตัดมาปลายนิ้วก้อยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ใส่ลงไปในขวดตัวนี้ แล้วก็ใส่น้ำลงไป mix เขย่าประมาณหนึ่งนาที แล้วก็หยดลงบนแผ่นทดสอบเลยค่ะ
อือฮึ
อย่างนี้นะคะเป็นการอ่านผลค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีฟอร์มาลินนะคะ มันก็จะมีวงสีชมพูขึ้นแค่ช่อง C หรือว่าช่อง control เหมือนตัว
อือฮึ
เอ ที เค ปกติเลยที่จะมีหนึ่งลายขึ้นเสมอใช่ไหมคะเป็นการบ่งบอกว่าอุปกรณ์เนี่ยสามารถใช้งานได้
ครับ อือฮึ
ถ้ามีฟอร์มาลินในระดับที่ปลอดภัยมันก็จะขึ้นเป็นวงที่มันเล็กกว่าสเกลด้านบนที่ระบุไว้ที่ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ คือพบแต่ว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยร่างกายสามารถกำจัดได้ค่ะ แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือเป็นระดับที่ไม่ปลอดภัยก็คือวงสีชมพูนะคะจะปะจะขนาดมันจะใหญ่กว่าสเกลด้านบนก็แสดงว่าอันนี้พบในระดับที่
อือฮึ
toxic แล้วค่ะ ก็คือไม่ควรบริโภคหรือควรจะล้างก่อนแล้วค่อยบริโภคค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนไหนอันไหนอันไหนเอ่ยอ่าตัวนี้นะ
อ่าเป็นตัวเป็นตัวตัวตัวนี้ค่ะทั้งสองตัวแต่ว่า
นะครับอันนี้เป็นอนุสิริบัตรนะ
กว่าเราจะได้ตัวนี้ค่ะอาจารย์เราผ่านการพัฒนาเป็น
อือฮึ
prototype มาหลากหลายมา
อือฮึ
ค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะอย่าง prototype ที่หนึ่งค่ะเป็นปี
ครับ
สองพันสิบแปด ตัวนี้ค่ะอาจารย์จะเห็นว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างเหมือนบ้านๆมากค่ะ
อือฮึ
ใส่ถุงซิปล็อกปกติเอาขวดสีชาติในแลบมาใช้ปกติ
อือฮึ
แต่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเป็นอุปกรณ์แบบกระดาษเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะหน้าตาดีไซน์อาจจะแปลกไปจากเวอร์ชันล่าสุด
อือฮึ
อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ทำทำทำในงานวิจัยค่ะ อาจารย์จะมีสิบช่อง ก็คือจะอ่านผลจาก สีที่ปรากฏในช่องค่ะ ถ้าสมมติว่ามันมีความเข้มข้นเลเวลอยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ดร้อยใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นเจ็ดจุดค่ะ ตั้งแต่ที่หนึ่งร้อย ไล่ลงมาถึงจุดที่เจ็ดร้อยประมาณนี้คือจะอาศัยการนับจุดค่ะตัวนี้เราก็เอาไปประกวดไปแข่งขันก็ได้รับรางวัล
ครับ
แล้วก็จนได้รับการจดอนุสิทธิบัตรใบแรกตัวนี้มา
อือฮึ
แล้วก็พัฒนาเป็น prototype ที่สองค่ะ เป็นในปี สองพันสิบเก้า ก็คือเราพัฒนาจากตัวนี้ค่ะอาจารย์ เป็นเหลือแค่สี่ช่อง เพราะว่าตอนที่เราเอาไปให้ผู้บริโภคทดลองใช้งานค่ะอาจารย์ เขาไม่ได้ต้องการทราบว่ามันมีในเลเวลที่ละเอียดขนาดไหน เขาต้องการรู้แค่ว่าในระดับที่มีปลอดภัยไม่ปลอดภัยเราก็เลยขยับ
อือฮึ
แบ่งสเกลให้มันเหมาะสมกับการใช้งานยิ่งขึ้นค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ประกอบมาเป็นชุดนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อไปมีการพัฒนาต่อค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่า มันมีโอกาสที่จะไปต่อได้แล้วก็พัฒนามาเป็นชุดนี้โดยที่ปรับ
ครับ
device ค่ะ อาจารย์จากเป็นสี่แฉกให้เป็นวงกลมวงเดียว เพราะว่าตัวนี้มันเกิดปัญหาในการผลิตที่ว่าเราไม่สามารถผลิตครั้งละจำนวนมากได้หรือ mass production ได้ เวลาเราไปคุยกับเอกชนอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราก็เลยพัฒนาเป็นแค่วงกลม และอาศัยการอ่านผลจาก diameter หรือว่าวงที่หนูบอกอาจารย์มาตอนแรกคือขนาดของวงกว้างก็คือ
ครับ ครับ
เป็นปริมาณวิเคราะห์ได้เลยค่ะ แล้วก็ประกอบออกมาเป็นชุดนี้ค่ะ แล้วก็จดอนุญาตบัตรอีกใบหนึ่งขึ้นมาค่ะ
อือฮึ
เป็นชุดตรวจฟอร์มาลดีไฮด์เลยค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มีการพัฒนามาในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็น product ตัวนี้ที่ launch ออกมาเป็น Final Version ก็คือเหมาะสำหรับ user ทั่วๆไปด้วยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับพวกกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมด้านอาหารด้วยค่ะในตัว
ปกติฟอร์มาลินนี่เขาใช้วิธีมาตรฐานเขาใช้วิธีอะไร
เป็นเอ่อเป็นเอ่อตัว เอช พี แอล ซี หรือ จี ซี เป็น แอล ซี เอ็ม เอส ก็ได้ค่ะตัวนี้ใช้ในการวิเคราะห์ในห้องห้องปฏิบัติการนะคะ
โอเค อ่าฮะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะผลงานชิ้นนี้เราก็ผ่านการประกวดในเวทีต่างๆทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ อันนี้เป็นของวชค่ะ
อ่า
ก็ได้รับรางวัล
ชูถ้วยด้วยชูถ้วย
นี่ค่ะ ได้รับรางวัล
อ่าชูถ้วย
ชนะเลิศระดับดีเด่นเหรียญทองค่ะพร้อมเงินรางวัลค่ะแล้วก็ไป
โอเค ครับ โอ้โหว้าว ยินดีด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์แล้วก็ไปต่อที่เวที ไอ เทค ที่เป็นเวทีนานาชาติค่ะ ตัวนี้ อันนี้เราก็ได้เป็นรางวัลเหรียญทองมาเหมือนกันค่ะ แล้วพร้อมกับรางวัล
อืม
Special Prize จากประเทศเกาหลีใต้เป็นรางวัลพิเศษมาด้วยค่ะ ชุดนี้ก็หมดเท่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ launch ออกสู่ตลาดแล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่คณะวิทย์นะคะ หรือไม่ก็ติดต่อมาทางเพจ Innocent ก็ได้ค่ะ
อ่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา
นอกจากนี้นะคะในแลบเรา ก็ได้ค่ะแลบเราก็ยังมีการพัฒนาเป็นชุดตรวจอื่น
อ่าฮะ
ๆ ที่ใช้กระดาษหรือว่าผ้านะคะ อันนี้ อย่างอันนี้ค่ะอาจารย์ก็จะเป็น ชุดตรวจ pesticide หรือยาฆ่าแมลงค่ะที่ทำมาจากอุปกรณ์แบบกระดาษ
ครับ
จะเห็นว่าหน้าตามันจะเป็น strip แค่แผ่นเดียวแบบนี้ค่ะอาจารย์เวลาใช้งานก็คือใส่ตัวอย่างลงในขวดนี้
อือฮึ
mix เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หยด ลงบนอุปกรณ์ตรวจวัดหรือแผ่นทดสอบของเรานะคะ แบบนี้ทั้ง แค่ด้านที่เป็นช่อง T อย่างเดียวหรือช่อง test อย่างเดียวนะคะ จากนั้นก็รอเวลาแล้วก็หยดน้ำยาควบคุมลงไป ถ้ากรณีที่มันมียาฆ่าแมลงค่ะอาจารย์ สีบริเวณ control กับ test มันจะต่างกัน ถ้าไม่มียาฆ่าแมลงคือสีมันเท่าเท่ากันเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามันมียาฆ่าแมลงปุ๊บเนี่ยสีอันนี้มันก็จะอ่อนลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบยาฆ่าแมลง ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว แผ่นทดสอบฟอร์มาลดีไฮด์แก๊สค่ะ ก็คือเราก็เอาสามารถเอาตัวนี้ค่ะ ไปห้อยไว้ในบริเวณที่มันมีการระเหยของแก๊สฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ ถ้ามันมีแก๊สฟอร์มาลดีไฮด์ปุ๊บมันก็จะมีสีเหลืองเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะอาจารย์ เลเวลปริมาณก็จะดูได้จากความเข้มสีที่เราทำชาร์ตสีไว้ให้ค่ะ
ซึ่งทั้งสองวิธีนี้วิธีมาตรฐานก็ใช้
เอ่ออย่างตัวนี้ก็ใช้ แอล ซี เอ็ม เอส ค่ะตัวนี้ และส่วนตัวนี้ก็ใช้เอ่อปกติมัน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 ก็จะมีเครื่อง commercial ด้วยนะคะ ที่ที่ที่มันเป็นเอ่อ detect แก๊สฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะซึ่งมันก็มีราคาแพงแล้วก็
อืม
ยากคนทั่วไปอาจจะไม่ไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ
แล้วใช้จี
แต่
ซี ได้ปะ
จีจี
จี ซี
ซี ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเท่าที่สืบที่เท่าที่สืบค้นมายังไม่ค่อยมีใครรับวิเคราะห์ที่มันเป็นฟอร์มาลดีไฮด์แก๊ส
อ๋อ
เท่าไหร่
โอเค
ใช่ค่ะแต่เราก็จะเน้นเป็นชุดทดสอบที่เป็น test kit หรือว่าเป็น screening test kit ที่ทำให้ user ทั่วไปสามารถใช้งานได้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีชุดทดสอบน้ำกระด้าง ชุดทดสอบเอ่อเป็นตัวคลอไรด์แล้วก็เหล็กที่อยู่ในน้ำเป็นการตรวจสอบคุณภาพน้ำด้วยค่ะยังอยู่ในขั้นการพัฒนา prototype ค่ะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่เป็นผ้าที่เป็นการตรวจวัดแบบการฉีดแบบต่อเนื่องค่ะ ให้เราไปใช้ร่วมกับ electrochem ก็ได้
โอเคครับ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อาจารย์ภายในแลบเรา
มีอะไรจะเสริมไหมครับ
อันนี้เป็นน้องๆปอโทค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ น้องๆเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาผลงานวิจัยค่ะ ในทุกๆตัวค่ะ
โอเคก็ถ้าเกิดสนใจผลิตภัณฑ์ของ แลบนี้นะครับก็ติดต่อที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาหรืออะไรนะมีเพจ
ใช่ค่ะหรือเอ่อติดต่อที่อาจารย์ยุภาพรก็ได้ค่ะ จะเป็นเอ่ออีเมลยุภาพร at bu dot ac dot th ค่ะ ติดต่อมาได้ค่ะ หรือไม่ก็ถ้าง่ายสุดก็ติดต่อผ่านอาจารย์ก็ได้ค่ะ อาจารย์ contact หาหนูก็ได้ค่ะ
โอเคครับครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ